หน้าตาผมไม่ได้หล่อมากนักเธอพูดถึงตอนนั้นยังไม่ค่อยมีตังค์ครับพอมาเป็นแบบนี้ตรงเธอก็เลยไม่รักให้ความรักเธอไปมากมายก็ยังสู้เขาไม่ได้หรอกครับ หน้าตาผมไม่ได้หล่อมากนักเธอพูดถึงตอนนั้นยังไม่ค่อยมีตังค์ครับพอมาเป็นแบบนี้ตรงเธอก็เลยไม่รักผมก็เลยแพ้เข้าไปรักแท้สู้เงินไม่ได้หรอกครับ เริ่มคุยตอนแรกแม่งก็ดีทุกอย่างพอคนนั้นเข้ามาความสัมพันธ์ก็แตกห่างก็เพราะผมไม่มีเงินคุณเลยมองผมแตกต่างคุณบอกอ้าวนี่ไงเราเขาเป็นแบบอย่างดูดีต้องทำงานเพื่อให้คุณสุขสบายแต่สิ่งที่คุณตอบแทนคือการให้ผมนั้นได้เป็นควายเมื่อรู้ว่าคุณมีเขามันเผาใจผมจนเจ็บเจียนตายก็รู้ว่าไม่มีเธออยู่ก็คงต้องหัดอยู่แบบเดียวได้ก็ไม่มีเธออยู่ไม่รู้จะทำยังไงในหัวใจมันก็หดหู่ไม่ได้ฝันไปเธอไปกับเขาคนนั้นก็รู้ดีแต่ทำใจไม่ได้บอกแม่ช่วยหนูทีผมไม่ดีอะไรคือแบบทำดีทุกอย่างแต่ว่าเราดันไม่ดีต่อใจถ้ารักเขาเพราะเงินก็เชื่อเลยตามสบายตัวผมเข้าไปดีกว่าพอดีกูไม่ได้อยากเป็นควายหน้าตาผมไม่ได้หล่อมากนักเธอพูดถึงตอนนั้นยังไม่ค่อยมีตังค์ครับพอมาเป็นแบบนี้ตรงเธอก็เลยไม่รักให้ความรักเธอไปมากมายก็ยังสู้เขาไม่ได้หรอกครับ หน้าตาผมไม่ได้หล่อมากนักเธอพูดถึงตอนนั้นยังไม่ค่อยมีตังค์ครับพอมาเป็นแบบนี้ตัวของเธอก็เลยไม่รักผมก็เลยแพ้เข้าไปแลกแท้สู้เงินไม่ได้หรอกครับ จริงๆใจมันก็ยังรักถึงคืนเก็บเธอไว้เราก็เป็นได้แค่ที่พักไม่ได้เกลียดเลยไม่เคยเกลียดเธอแล้วก็เธอไปแล้วมันก็โคตรเบอร์ มีความสุขบ้างไหมไม่อยู่กับเขาอย่างน้อยก็อยากให้มีมากกว่าที่อยู่กับเราถ้าเธอมีความสุขฉันก็ดีใจเขาออกมาจากเธอเองและจะไม่ยุ่งอีกต่อไปหน้าตาผมไม่ได้หล่อมากนักเธอพูดถึงตอนนั้นยังไม่ค่อยมีตังค์ครับพอมาเป็นแบบนี้ตัวของเธอก็เลยไม่รักให้ความรักเธอไปมากมายก็ยังสู้เขาไม่ได้หรอกครับ หน้าตาผมไม่ได้หล่อมากนักถ้าพูดถึงตอนนั้นยังไม่ค่อยมีตังค์ครับพอมาเป็นแบบนี้ตัวของเธอก็เลยไม่รักผมก็เลยแพ้เข้าไปรักแท้สู้เงินไม่ได้หรอกครับหน้าตาผมไม่ได้หล่อมากนักถ้าพูดถึงตอนนั้นยังไม่ค่อยมีตังค์ครับพอมาเป็นแบบนี้ตัวของเธอก็เลยไม่รักให้ความรักเธอไปมากมายก็ยังสู้เขาไม่ได้หรอกครับ หน้าตาผมไม่ได้หล่อมากนักถ้าพูดถึงตอนนั้นยังไม่ค่อยมีตังค์ครับพอมาเป็นแบบนี้ตัวของเธอก็เลยไม่รักผมก็เลยแพ้เข้าไปรักแท้สู้เงินไม่ได้หรอกครับอ๋อ สู้ไม่ได้หรอวะพี่
สู้ได้สู้ได้มึงก็ต้องสู้กับผู้หญิงไงทุกคนทุกคน